สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผมสวัสดียามเที่ยงครับวันนี้ก็ ไอพาน้องสาวห้าลงทุ่งตามเคยนะครับผมเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็สายนะครับ พอดีคุณแฟนก็ไปประชุมเรื่อง ผู้ว่าจะมาช่วยเหลือช้างที่วัดป่าเจียงนะครับผมประชุมช้างตกงานนะครับ ที่วัดป่าเจียงก็ ตั้งแต่สิบโมงก็ มีใครดูลูกครับผมก็เลยน้องสาวห้ายังไม่ได้ออกมาครับ พอดีมี คุณแม่นะครับ แกเพิ่งกลับมา ก็เลยให้คุณแม่ดูต่อครับผมเอาน้องสาวห้า ลงทุ่งเช่นเคยครับผม ดูครับว่ายน้ำไปแล้วครับผม นี่ครับผม บรรยากาศบ้านนอกก็ประมาณนี้ครับผม ก็ จะมี ทุ่งนากว้างใหญ่นะครับผม ก็จะเข้าฤดูแล้งแล้วครับ มามามา มานี่มามา เออ เอา เยอะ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 มามา มา ไอ้ว่ายน้ำรอบสระเลยครับ อันนี้อันนี้ก็ลึกอยู่ครับผมค่อนข้างลึกอยู่ครับ ดูดูครับ ลึกประมาณ หนึ่งสองสามประมาณสี่เมตร ประมาณนี้ครับผม สี่เมตรกว่าๆเนี่ยครับ ดูขนาดนั้นยังลึกครับผม ก็พอดีผมทุกปีผมก็จะเอาลงตรงนี้ครับ แต่ช้างมันเหยียบไอ้ข้างๆลงหมดแม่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  เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ จะเอาเราแกหน้าไหมนะ แทงต้นไม้ครับแทงไม้ที่ผม เอาลงนะครับผม เอาไว้ให้ผักบุ้งเกาะให้ปลามันอยู่นะครับ เอาไปมาแทงเล่นเฉยน้องสองห้านี่ พละกำลังเยอะครับเมื่อวานก็โค่นต้นไม้ลงเออ ดูครับผม ตัวเขาใหญ่ครับ นี่ครับ แล้วก็หน้าเยอะ มามามาขึ้นมามาขึ้นมาเลยมามา เดี๋ยวขึ้นไปดูลูก เดี๋ยวเบนเบน มา มา ขึ้นไปเฮ้ย ขึ้นไปเร็ว ขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว ขึ้น อย่างนี้เขารู้ครับผม เขารู้ควันโดยเวลาควัน อารมณ์ <laughs> แบบนี้ ก็ ประมาณนี้ครับผม น้องสองห้า โอ้ย มา แบบเธอเกิด มึงฝากโบ ฮะ โอ้ ดูครับผมอ้วน ฮะ ดูครับอ้วนนะครับน้องเสาห้า ไม่ใช่ว่าผอมนะครับ หนัง ขนาดคุณตาผมยังพูดเลยครับ อู้ทำไมตัวใหญ่ครับ คุณตายังพูดเลยว่า ตัวเขาใหญ่เอกลักษณ์เขาใหญ่ เขาจะไล่หมา ถอยถอยถอยเก็บโซมาเก็บโซมาเร็ว เก็บโซมา เก็บโซมาถอยเก็บโซมวย แม่ไหมเก็บโซมวย เก็บมา เก็บสูง สูงมวย นี่ครับเออ เออ เออแม่ไหม อ่า เออ เออ ขอเดินไปก่อนนะครับ ผมเดินหลังนะครับเดินดูตูดช้างนะครับ ก็ ตอนเช้าก็ไปเปลี่ยนสามสาวเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เหลือแต่เสาห้าตัวเดียวครับ ก็กะว่าจะไป วัดป่าเจียงนะครับก็ ไม่มีใครดูด้วยครับ ผมก็อยากจะไปทุกๆวันนะครับก็เผื่อมี เอฟ ซี ช่วยเหลือบ้างนะครับผมก็ ผมก็ว่าจะไลฟ์สดหน่อยครับก็ไม่รู้ จะ มีใครถ่ายให้ครับผมเฮ้ย แม่แม่เฮ้ย แม่แม่ แม่ เฮ้ย เลยเลย แล้วก็น่าจังเนี่ยอยู่ เฮ้ย ไม่รู้จก เพราะว่าช้างตัวอื่นเขามาเขาจะเยี่ยว ที่นาอย่างนี้ครับน้องเสาห้านี่ จะไม่เดินเลยครับผมชอบพวก มูลช้างตัวเมียครับผม ดูเอกลักษณ์เขาใหญ่มากครับ เออ ถ่ายใกล้เกิน นี่ครับ แม่แม่เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย แม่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  ก็ผม ได้เห็นบัวบานก็บัวบานก็สวยนะครับผม บัวบานเขา หุ่นเขาจะเหมือน เหมือนไอ้ขวัญนะครับบัวบานครับผมก็หุ่น เขาก็ ใหญ่อยู่ครับผม โครงสร้างเขา ก็ใหญ่อยู่ครับก็ ไอ้น้องขวัญนี่ก็เป็น ช้างเกิดปีเดียวกับน้องเสาห้าจะมีรุ่นเสาห้านะครับ ก็มีน้องน้ำฝน น้องขวัญนะครับที่ ผมจำความได้น้องขวัญกับน้องน้ำฝนนี้ผมก็เป็นคนช่วย ไอ้ทำไอ้ ลากลูกเขาออกนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ยังอยู่บ้านนะครับ ก็ไปช่วยคุณ คุณน้าคุณตาคุณยายนะครับเฮ้ย ก็น่าเยอะเฮ้ย ก็ นั้นผมก็ แต่น้องสาวห้านี้ไม่ต้องมี คนมาช่วยนะครับเพราะว่าคุณแม่ทองใบนี้ เขานี่เวลาคลอดลูกมาเขาจะ พยุงลูกเขาเองครับไม่ต้องไปช่วยจับอะไรครับผม เขาเขาจะไม่ทำร้ายลูกครับแม่ทองใบ ลูกแรกก็คลอดเองลูกแรกก็คลอดไม่ทำอะไรครับเขาไม่ พูดจริงเขา ดีมาก แม่ทองใบครับผม เหมือนน้องพลอยนะครับน้องพลอย เมื่อก่อนก็มีลูกนะครับ แต่กว่าจะให้ลูกกินนมได้เป็น เกือบเดือนครับผม อืม ก็ นานอยู่ครับน้องพลอยนี่ ใส่โซ่ ไว้สี่หนยังขาดครับผม เมื่อก่อนโอ้ อดหลับอดนอน เฝ้าลูกครับ อืมคือคือ คือ อืมคืออืม อืม เออ ก็เมื่อก่อน สองห้าเกิดมา ไอ เกิดมา หลังลูกของน้องพลอยนะครับก็ได้ประมาณ ห้าเดือนประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่ครับ แต่คลอดมานี่น้อง น้องสาวห้าจะตัวใหญ่กว่าครับ เพราะว่า เป็นตัวผู้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ถึงตัวใหญ่ครับเป็นบางเป็นบางตัวนะครับบางสายพันธุ์ครับ บางสายพันธุ์ก็ ตัวใหญ่ครับ บางมันอยู่ที่การเราเลี้ยงด้วยครับถ้าเราเลี้ยงดีมันก็เจริญเติบโตเร็วครับช้าง ก็เข้าใจเขานะครับ ใน การเลี้ยงช้างครับ ผมนี่จะ ให้กินตลอดน้องสาวห้า พอเวลาควานไม่อยู่ก็เขาไม่กินครับ เขาจะให้ควานเฝ้า ใน ความรักของเรานะครับผม ถ้าลงมาทุ่งในทุ่งนาครับถ้าไม่เห็นควานนะครับ ไม่กินครับ อืม ก็ ฝากด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมดูเอกลักษณ์ของเขานะครับ เฮ้ย ตัวใหญ่ ขาใหญ่หางใหญ่ครับผม ฝ่าเท้า ถึง เกือบเท่าปุ้มปุ้ยครับฝ่าเท้าเขา ดูหุ่นเขา งานี่เริ่มงอนแล้วครับ งอนขึ้นนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันโตขึ้น ใหญ่ขึ้นงาเขาจะเป็นยังไง <laughs> จะเหมือนแมมมอสหรือเปล่าครับงาแมมมอส มา ฝากด้วยครับผมฝาก ติดตามครับผม มา ก็ วันนี้ก็ได้ไปดูหญ้าในหมู่บ้านผมนะครับก็เดี๋ยวจะ ไอถ่ายลงคลิปนะครับหญ้าที่ ผมก็ได้ไป <laughs> กู้เงินเข้ามา มาซื้อหญ้าไว้นะครับเพราะว่า เห็นเจ้าของ หญ้าเขา ก็รู้จักคุณแม่หน่อยครับก็ คนบ้านเดียวกับผมนะครับ ก็เลยลองถามแกดูหญ้าหญ้านี่กำลังกินเลยมา ก็เยอะครับ หญ้าหนาด้วยครับ ก็ว่ากะไว้ว่า ถึงฤดูแล้งก็ น้องๆช้างจะอดอยาก <laughs> เพราะว่าหญ้าผมปลูกไว้สี่สวนก็ รวมไม่พอกินแล้วครับ ต้องหาเพิ่ม ก็การกู้เงินมานะครับ ได้ไป ขอซื้อแกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ไปถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับผม ก็ แม่แม่ ไม่ระวังอ่อนนะ โอ้คลิป ที่ ซื้อหญ้าไว้ครับ ก็อย่างนี้ครับคนรักช้าง เรารักกับครอบครัวเดียวกันก็เหมือนเรา ซื้ออะไรมากินอย่างนี้ครับผมมา มา ซื้อข้าวซื้อกับข้าวมากิน ให้ลูกกินอย่างนี้ครับเราก็เหมือนกับ ช้างก็เป็นกับครอบครัวคงส่วนหนึ่งของเรานะครับ เราก็ซื้อหญ้าไว้ให้เขากินนะครับ ก็ แต่เขากินเยอะกว่าคนแค่นั้น <laughs> มามามา ถ้าคนไม่มีใจก็ไม่ได้ครับ ถ้า เราต้องมีใจรักเขา ว่าเขาไม่รู้เขาไม่ใช่ช้างป่าเขาเป็นช้างบ้าน เขาไม่ได้ ถูกปล่อยเหมือนช้างป่านะครับเขาถูกล่ามไว้ เหมือนช้างบ้านนะครับแล้วก็เลยเขาไม่รู้จัก ไปหากินนะครับ เราต้องพาเขาไปกินนะครับ ต้องเลี้ยงเขา ก็ฝากด้วยครับผม งั้นผมก็ขอแค่นี้ครับผม ใกล้จะถึงที่ผูกแล้วครับ จะได้กลับไปดูลูกต่อนะครับ พอจะได้ บ่ายๆจะได้ไปดูน้องๆช้างสามสาวอีกครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจ ให้คะแนนน้องช้างได้ครับผมขอบคุณครับนะลูกขอบคุณครับลูก สูงด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ